สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูง่ายๆมาแบ่งปันนะครับเผื่อใครที่ไม่เคยทำทานนะครับเป็นเมนูที่ทานบ่อยๆมักนั่นคือ ผัดน้ำมันหอยเห็ดรวม แล้วก็ กุ้งสดนะครับวันนี้กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับใช้5ตัวโจ๊กจะเก็บส่วนที่เป็นขากับส่วนหัวไว้เล็กน้อยนะครับเพราะว่าโจ๊กชอบทานตรงนี้มันกรอบแล้วก็หอมดีเวลาผัด เห็ดก็อันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับวันนี้ก็จะมีชิเมจิเห็ดฟาง แล้วก็อันนี้นางรมหลวงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวส่วนผสมต่างๆดูไปตอนขั้นตอนการทำเลยนะครับ โอเคครับเราเริ่มจากน้ำมันใช้ผัดก่อนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ สะดวกเลยว่าจะใช้น้ำมันอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันมะกอกประมาณนี้ขออนุญาตเปิดที่ดูดควันแป๊บหนึ่ง ฝุ่นมันไอควันมันเยอะ เสร็จแล้วเราก็เอากุ้งนะครับ ลงไปผัดก่อน เมนูนี้โจ๊กใช้ไฟแรงตลอดนะครับไม่มีช่วงที่เป็นไฟอ่อนเลย เพราะว่าเราเน้นผัดเร็วๆ คือกุ้งเนี่ยเราลงไปผัดให้มันสุกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ตักพักไว้มันจะได้ไม่หดและแข็งเกินไป เวลาที่เราเอาลงมาผัดซ้ำก็เห็ดอีกทีนะครับ นี่นะครับเอาแค่พอเริ่มสุกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาลงมาผัดอีกรอบหนึ่งฉะนั้นมันก็จะสุกกำลังดีเนื้อไม่แข็งเกินไปนะครับ พักไปก่อน นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับ แล้วก็เห็ดนะครับ ตามด้วยน้ำซุปหรือน้ำเปล่าสักเล็กน้อย ว่าเราจะปรุงรสแล้วเห็ดสุกค่อนข้างง่ายนะครับฉะนั้น ไม่ต้องผัดนาน ซอสหอยนางรมนะครับหรือน้ำมันหอยนะครับ ปรุงรสได้เลย ซีอิ๊วขาวนะครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อย โอเคทีนี้เราก็ผัดสักครู่หนึ่งนะครับให้เห็ดเริ่มสุกนะครับ ถ้าใครชอบน้ำเยอะก็เติมน้ำเพิ่มได้นะครับเอาไว้คลุกข้าว เสร็จแล้วก็เอากุ้งนะครับใส่ลงไปเลยที่เราผัด เราพักไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ฮะ ตามด้วยพริก จินดาแดงนะครับสัก 2-3 เม็ดนะครับเพื่อตัดความเลี่ยนนะครับ โรยด้วยพริกไทยป่นนะครับ ตบด้วยต้นหอมซอยเพิ่มความหอม ตรงนี้ใช้ไฟแรงผัดนะครับ ถ้าอยากได้น้ำเพิ่มโอเคน้ำแห้งไปนิดนึงก็สามารถเติมน้ำได้นะครับ หยอดสักนิดนึงเอาไว้คลุกข้าวมัน อร่อยอ่ะส่วนตัวโจ๊กชอบทานแต่ถ้าน้ำเยอะเกินมันก็จะ ท่วมไปนะครับ นี่นะฮะ ใช้ไฟแรงๆนะครับเวลาผัด เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปตักใส่จานมาดูกันว่าน่าทานแค่ไหน นี่นะครับ เมนูง่ายๆแต่ทานกับข้าวสวยอร่อยมากนะครับ หรือถ้าใครที่ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์นะครับก็สามารถใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตัด น้ำมันหอยออกไปได้นะครับก็สามารถทานได้เหมือนกันตัดกุ้งออกไปนะครับใส่เต้าหู้อะไรแบบนี้ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผัดเห็ดรวมน้ำมันหอยกุ้งสดในแบบของนายต้มโจ๊กง่ายๆเลยนะครับนี่นะครับ ใครอยากทานก็ลองทำทานดูได้ครับส่วนผสมต่างๆอัตราส่วนโจ๊กเขียนในที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับเลื่อนลงไปดูได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องนายโจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย